สวัสดีครับ ผมกับ Paisarn Technic ครับวันนี้ก็จะมารีวิวจอแอนดรอยด์ตรงรุ่นกับรถ TOYOTA อัลติสนะครับปี 08 ครับซึ่งวันนี้ลูกค้ามาเปลี่ยนเป็นจอแอนดรอยด์ตรงรุ่นขนาด 9 นิ้วครับแบรนด์อัลฟาคุติครับหน้ากากชิ้นนี้ครับเปลี่ยนใหม่นะครับเปลี่ยนใหม่แล้วก็ใส่หน้าจอขนาด 9 นิ้วลงไปครับสวยงามลงตัวมากๆเลยครับมันจะไม่ ยื่นนะครับไม่ยื่นมากจนเกินไปกำลังดีเลยนะครับแรม2 ROM 32 มีข้อดีครับหน้าเมนูจะสวยแบบนี้เลยนะครับสวยแบบนี้เลยครับแล้วก็รองรับการเล่นวิทยุได้นะครับเหมือนเดิมครับแล้วก็ USB ครับ2ช่องเล่นนะครับเราไว้ในลิ้นชักตรงนี้นะครับแล้วก็รวมถึงครับรองรับการต่อกล้องถอยหลัง AHD ด้วยนะครับตัวนี้ครับอย่างมากๆเลยครับกับการเล่น YouTube ได้เลยนะครับ แบบนี้จอสวยนะครับสวยมากๆเลยครับแล้วก็กับการเล่นนะครับ Google Map นะครับได้เช่นกันนะครับแบ่ง 2 หน้าจอได้ครับในการที่เราจะแบ่ง 2 หน้าจอเพื่อดู YouTube กับแผนที่นำทางโดยการกดปุ่มสี่เหลี่ยมตรงนี้ครับได้เลยนะครับหรือว่าครับจะเล่นนะครับบลูทูธนะครับได้เช่นกันนะครับ กับการเล่นบลูทูธครับได้ครบเลยครับแล้วก็ USB สามารถที่จะดูหนังฟังเพลงได้ครบนะครับมี Play Store ครับในการที่เราจะโหลดแอปต่างๆ ลงมาใช้ได้เลยนะครับรวมถึงครับ แอปต่างๆครับสั่งงานการสั่งงานด้วยเสียงได้ครบ EQ ปรับใส่เสียง 10 ระดับนะครับครบนะครับท่านที่ใช้รถรุ่นนี้อยู่อยากจะเปลี่ยนเป็นจอโดยตรงรถก็สามารถทักทายมาคุยกับผมได้ทุกวันครับที่ร้านไพศาลเทคนิคหนองแคสระบุรียินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับขอบคุณครับ